สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะ แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกเครือปทุมวัลย์มาแนะนำค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือตรงกลางค่ะ สวยมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราใช้ริบบิ้นทั้งหมด 2 สีค่ะ มีสีแดงกับสีขาวนะคะ เป็นริบบิ้นตาระฆังสีฟ้าค่ะ ใช้ดีมากเลยนะคะ ไม่แตกเลยค่ะ วันนี้นะคะ แม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ จำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 100 เซนติเมตรค่ะ ตัดได้ 100 พับครึ่งที่กึ่งกลางของเส้นค่ะ จับเส้นที่ 1 มาเป็นฐานค่ะ สีแดงนะคะ เอาเส้นสีขาวค่ะ มานะคะ ประกบอยู่ด้านบนสีแดงค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เป็นเส้นเดียวกันนะคะ ได้หนึ่งคู่แล้วนะคะ คู่ต่อมาค่ะ ก็สีแดงเริ่มค่ะ นำสีขาวมาประกบอยู่ด้านบนสีแดงค่ะ เป็นคู่ที่ 2 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ คู่ที่ 1 คู่ที่ 2 คล้องลงไปนะคะ ในคู่ที่ 1 ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมา หนึ่ง สอง สาม สี่ คู่หนึ่งนะคะ มีสี่เส้นค่ะ เอาเส้นที่ 3 กับเส้นที่ 4 ค่ะ เส้นที่ 3 กับเส้นที่ 4 นะคะ พาดเฉียงขึ้นไปด้านบน ต่อมา หนึ่ง สอง สาม สี่ เช่นกันนะคะ เอาเส้นที่ 3 กับเส้นที่ 4 ค่ะ สอดเข้าไปด้านใน นำหางริบบิ้นสอดเข้าไปด้านในของเส้นค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ดึงออกมาค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ มีสี่เส้นใช่ไหม สี่มุมนะคะ แต่ละมุมจะมีสองเส้น มุมจากทางขวามือ นำเส้นสีขาวพาดเฉียงขึ้นไปด้านบน มุมจากทางด้านบนนำเส้นสีขาวพาดเฉียงลงมานะคะ ทางซ้าย มุมจากทางซ้ายนำเส้นสีขาวพาดเฉียงลงมานะคะ ด้านล่างของขวามือ มุมจากข้างล่างพาดเฉียงขึ้นไปนะคะ ขวามือด้านบน สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางของเส้นที่ 1 ก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ วางลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ นี่ค่ะ เราเริ่มจากเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ เป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ เส้นที่สองค่ะ พาดเฉียงเส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ พาดเฉียงเส้นที่สองค่ะ ต่อมานะคะ เส้นที่สี่ค่ะ พาดเฉียงลงไปในเส้นที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ข้างล่างก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เพราะว่าเรามีแปดเส้นนะคะ ค่ะ สี่เส้นที่เราจับนะคะ วางลงไปค่ะ วางลงไปแล้วหยิบเส้นล่างนะคะ ของฐานขึ้นมานะคะ ที่เป็นเส้นแรกนะคะ ขึ้นมาทดแทนค่ะ พาดทับไว้ด้านบน ข้างบนก็จะมีสี่เส้นเหมือนเดิมนะคะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างฐานนะคะ ที่เป็นเส้นแรกขึ้นมานะคะ พาดทับไว้ด้านบนหรือเอาขึ้นมาทดแทนค่ะ ต่อมาค่ะ วางเส้นล่างสุดนะคะ ที่มือเราจับลงไป หยิบเส้นล่างนะคะ ขึ้นมาพาดทับไว้ด้านบนค่ะ ต่อมานะคะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างฐานขึ้นมาพาดทับไว้ด้านบนค่ะ เรียบร้อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างบนก็หนึ่ง สอง สาม สี่ เช่นกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับนะคะ ลงไประหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้วางลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เส้นล่างสุดที่มือเราจับค่ะ ทะลุออกช่องที่หนึ่ง เส้นล่างสุดนะคะ ที่มือเราจับ ทะลุออกช่องที่หนึ่ง ต่อมาค่ะ เส้นล่างสุดนะคะ ที่มือเราจับ ทะลุออกช่องที่หนึ่ง ทะลุออกช่องที่สอง ต่อมาค่ะ ทะลุออกช่องที่ 1 ทะลุออกช่องที่ 2 ทะลุออกช่องที่ 3 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนนี้เรารวบๆเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าดึงทีละเส้นก็จะประมาณนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ ค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่มือเราจับไว้ เอานิ้วโป้งจับไว้นะคะ เราก็นับ 1 2 3 4 พาดลงหน้าช่องที่ 4 พาดลงมาแล้ว ปลายริบบิ้นนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เอามือล็อกไว้กับฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เราก็นับ 1 2 3 4 พาดลงหน้าช่องที่ 4 ค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ เอามือล็อกไว้กับฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เราก็นับ 1 2 3 4 ค่ะ พาดลงหน้าช่องที่ 4 หรือว่าออกมาช่องถัดมาเรื่อยๆ อันนี้เส้นแรก เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 จะมาออกตรงนี้ เส้นที่ 4 จะมาออกตรงนี้นะคะ เราทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมด 4 เส้น ตอนนี้ได้ 3 เส้นแล้วค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ เอามือล็อกไว้กับฐานด้านล่างค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เราก็นับ 1 2 3 4 พาดลงหน้าช่องที่ 4 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็เริ่มจากเส้นนี้ เราก็นับ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ ผ่านเส้นสุดท้ายมาทะลุออกช่องที่ 1 ต่อมาเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ ผ่านเส้นสุดท้ายมาทะลุออกช่อง 1 ทะลุออกช่อง 2 ต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ ทะลุออกนะคะ ผ่านเส้นสุดท้าย ทะลุออกช่อง 1 ทะลุออกช่อง 2 ทะลุออกช่องที่ 3 ต่อมาค่ะ เส้นสุดท้าย ผ่านเส้นสุดท้ายมาทะลุออกช่อง 1 ทะลุออกช่อง 2 ทะลุออกช่อง 3 ทะลุออกช่องที่ 4 ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็ดึงเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับด้านนะคะ ขั้นตอนนี้แม่เหมียวใส่เหรียญค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นสีแดง สอดตามลายเส้นไปค่ะ สอดตามลายเส้นนะคะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นค่ะ ทะลุออกตรงนี้นะ ผ่านเส้นที่ 1 ผ่านเส้นที่ 2 ผ่านเส้นที่ 3 ผ่านหน้าเส้นที่ 3 ไปค่ะ ต่อมาค่ะ นี่ค่ะ เส้นสีขาวนี่สอดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตามลายเส้นไป ไปทะลุออกหน้าเส้นที่ 1 หน้าเส้นที่ 2 หน้าเส้นที่ 3 ดึงออกไปค่ะ สอดตามลายเส้นไปเลยค่ะ หน้าเส้นที่ 1 หน้าเส้นที่ 2 หน้าเส้นที่ 3 ค่ะ ทำให้ครบ 8 เส้นนะคะ ทำให้ครบ 8 เส้นค่ะ เราดึงให้กระชับค่ะ เรียบร้อย เราพลิกกลับด้าน เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แม่เหมียวจะเริ่มทำเลยนะคะ แม่เหมียวจะเริ่มจากสีแดงค่ะ สีแดงนี้นะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนอีกหนึ่งรอบ นี่นะคะ มีวงกลมอย่างนี้นะคะ เอาปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในวงกลมค่ะ หลังจากนั้นดึงขึ้นไปค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ให้ฐานของริบบิ้นได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน นำเส้นริบบิ้นกลับมาทางซ้าย สอดลงไปนะคะ ที่เราทำเป็นเส้นสีแดง เราสอดด้านหลังคือเส้นสีขาว สอดมาแล้วค่ะ ทะลุออกนะคะ เส้นที่เราสอดมา เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 ค่ะ ทะลุออกมาตรงเส้นที่ 4 นะคะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดึงให้กระชับทีเดียวค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน จับเส้นริบบิ้นวนกลับลงมาด้านล่าง จับเส้นริบบิ้นวนขึ้นไปด้านบน ค่ะ เส้นริบบิ้นมันจะมีนะคะ เป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ เราก็นำปลายริบบิ้นเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาด้านในค่ะ นำปลายริบบิ้นเข้ามาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆดึงลงไปถึงฐานค่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา นำปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้าย เส้นที่เราทำเป็นสีขาวเราไปสอดด้านหลังค่ะ ก็คือเส้นสีแดงค่ะ สอดมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ สอดมาแล้ว ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ นี่นะคะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 ออกหน้าเส้นที่ 4 เหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบน วนเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง วนเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน เก็บปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในของเส้นค่ะ นี่ค่ะ ดึงขึ้นไปค่ะ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นมาทางขวา นำปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้าย สอดลงไปที่ฐานนะคะ เส้นสีแดงสอดลงไปด้านหลัง เส้นสีแดงคือเส้นสีขาวค่ะ นี่ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน จับปลายริบบิ้นวนกลับลงมานะคะ ด้านล่าง จับปลายริบบิ้นวนขึ้นไปด้านบน สอดลงไปนะคะ สอดลงไปตรงกลางของวงกลมของเส้นค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นลงมาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา จับปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้าย สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ทำให้ครบทั้ง 8 เส้นค่ะ ทำให้ครบทั้ง 8 เส้นนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้ลักษณะแบบนี้เรามาจัดกลีบดอกให้สวยงามให้เท่ากันก่อนนะคะ นี่ค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ สีขาวนะคะ เส้นสีขาว เส้นนี้ เส้นสีแดง เส้นนี้ค่ะ เส้นสีขาว เส้นนี้สีแดง เส้นนี้สีขาว เส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ และอันนี้คือด้านข้างค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมา สอดเก็บตามลายเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ สอดเข้าไปค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวนะคะ สอดเข้าไปตามลายเส้นสีขาวตามไปเลยค่ะ นี่นะคะ มาทะลุออกตรงนี้ ออกหน้าเส้นที่ 1 หน้าเส้นที่ 2 หน้าเส้นที่ 3 ค่ะ ดึงออกมา สอดตามลายเส้นค่ะ เส้นสีแดงค่ะ สอดเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นก็ไปทะลุนะคะ เส้นสีแดงค่ะ นี่ ดึงออกมาค่ะ ทำให้ครบทั้ง 8 เส้นนะคะ นี่ค่ะ ทำให้ครบทั้ง 8 เส้นค่ะ เหลืออีก 3 เส้นสุดท้ายนะคะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้ชิดสนิทเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ